เขานึกถึงคุณเสมอนะ เขามองถึงคุณว่า เขา อยากจะดลจิตดลใจให้คุณอะมีใจชอบเขาแล้วก็แสดงออกกับเขา ให้เขาได้มั่นใจว่า เออ เขาตัดสินใจไม่ผิดนะ ไพ่ดาบเมื่อกี้เขาตัดสินใจแล้วนะ ว่าเขาอะชอบคุณ หรือบางคนอะถ้านานแล้วเขารักคุณ เพราะด้วยตัวตนของคุณอะคนที่ขยันทำมาหากินนะ แล้วก็ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านอะไรใดๆ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอะแต่ตอนนั้นอะเขามืดแปดด้านเขาทำอะไรไม่ถูก แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไง จากคนที่มีกำแพงที่สูงอะเวลาจะเอากำแพงลงเนี่ย ก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ว่าตกลงแล้วอะเขาอะ จะต้องทำอย่างไร จะต้องลดกำแพงเขาลงแบบไหนที่จะทำให้ไม่เสียหน้า เพราะเอาเข้าจริงอ่ะเขาไม่เคยรู้สึกกับใครเหมือนกับคุณเลยหนึ่งเหรียญเนี่ย คุณเป็นคนที่แลว่ามีค่าสำหรับเขาอะ และเขาก็ให้คุณค่ากับคุณถึงขั้นว่าเป็นความรักที่มั่นคงนะ สิบเหรียญเนี่ย การได้อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคนในครอบครัวเขามองแบบนั้น และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Two of Cups เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลน่ะ จะมอบความรักที่ดีครั้งเนี้ยให้กับคุณแล้วก็เขา แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่บททดสอบหรืออะไร มันเป็นในเรื่องราวของบุญและกรรมระหว่างคุณกับเขามากกว่า มันเป็นในเรื่องราวของจิตวิญญาณว่า ใครตื่นรู้ ใครยังไม่ตื่นรู้ อืม และที่สำคัญก็คือว่าตอนเนี้ย คุณสองคนน่ะ เอาจริงๆอ่ะ คุณรู้ว่าคุณชอบกัน แต่ยังไม่มีใครกล้าที่จะพูดตรงๆ ไหน The Lover อีก ก็ใจตรงกันไง เป็นคู่ หลายภพหลายชาติ ทั้ง Two of Cups ทั้ง The Lover ได้ไปต่อนะ ความสัมพันธ์เนี้ย มีโอกาสสมหวัง นั่นก็คือเขามองว่าคุณน่ะ น่าจะเป็นภรรยาที่ดีให้กับเขาได้ เป็นแม่บ้าน กลับมาเห็นหน้าชื่นใจนะ รอคอยเขา เขาก็จะรีบมาทำงานในความสัมพันธ์ เขานึกถึงภาพในอนาคตไปแล้ว ซึ่งบางทีอ่ะตัวคุณอาจจะมองว่าอะไรก่อน ไม่เห็นเขาจะอะไรกับคุณเลย ไม่พูดไม่จาไม่แสดงออกแล้วยังมามาหายหาย ไพ่ สี่ไม้ Twin Flame หรือ soulmate เอา soulmate แล้วกัน twin flame มันยาก แต่แล้วแต่นะได้หมดแหละ มันจะมีการลงตัว Death อย่างมั่นคงนะ Devil อีกต่างหาก Death กับ Devil เมื่อกี้ถูกไหม ตายจากตายจากแล้วก็มั่นคง ความรักครั้งเนี้ยมันจะเกิดขึ้น ในรูปแบบที่คนคนนี้เขาคิดมาเนิ่นนานแล้วเขาคิดมาดีแล้วว่าเขาจะต้องลงหลักปักฐานสักทีหนึ่งเขารักคุณไพ่ The Emperor เนี่ยรักแล้วก็รักมากด้วย อืม King of